สวัสดีครับ วันนี้มาดู 9 สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของประเทศเกาหลีนะครับ ถ้าพูดถึงเกาหลีรับรองเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมากระแสวัฒนธรรมเกาหลีแซงทางโค้งเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และที่สำคัญจากไทยไปเกาหลีใช้เวลาไม่นานนะครับ หลับตื่นเดียวก็ถึงแล้ว วันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆมาตะลุย 9 แลนด์มาร์คแดนกิมจิ รับรองว่าถูกใจสายเที่ยวอย่างแน่นอนเลยนะครับ สถานที่ที่ 1 นั่นคือโซลทาวเวอร์ถือเป็นสถานที่แลนด์มาร์คที่ฮิตที่สุด ถ้าใครไปเกาหลีแล้วไม่ได้ไปแชร์ภาพที่โซลทาวเวอร์ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะครับ นอกจากเป็นจุดชมวิวแล้วไฮไลท์สำคัญที่นี่ก็คือการได้มาคล้องกุญแจคู่รักราวเหล็ก เรียกได้ว่าเป็นเสมือนความเชื่อ ถ้าคู่รักคู่ไหนมาคล้องก็จะได้ความรักที่นิรันดร์นะครับโรแมนติกสุดๆเลย และยังมีพิพิธภัณฑ์ให้ชมเพลินๆเลยนะครับ มาต่อที่ 2 หมู่บ้านบุกชองฮันนุกถือว่าเป็นอีกสัญลักษณ์ของประเทศเกาหลีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากท่ามกลางตึกทันสมัยของกรุงโซล การสร้างอาคารบ้านเรือนในสมัยโบราณ ถือว่าเป็นกลิ่นอายของเกาหลีในยุคเก่าแก่อยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ชาวเกาหลีพักผ่อนอาศัยอยู่จริงๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือหลงใหลกลิ่นอายยุคคลาสสิกไม่ได้มาหมู่บ้านนี้ ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ 3. พระราชวังต็อกชู เป็นพระราชวังที่เล็กที่สุดในบรรดาราชวังหลวงทั้ง 5 แห่งของกรุงโซลนะครับ มีความสวยงามรายล้อมไปด้วยอาคารแบบตะวันตกนีโอแบบคลาสสิกนะครับ และสวนรอบๆ ก็เป็นสวนที่ตกแต่งแบบตะวันตก ซึ่งเป็นสวนสไตล์ตะวันตกแห่งแรกของเกาหลีเลย เรียกได้ว่าถือว่ามีเอกลักษณ์ในตัวสูงมากครับ เพราะผสมวัฒนธรรมเกาหลีและวัฒนธรรมตะวันตก 4. พระราชวังเคียงบกกุง เป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซล ถูกสร้างขึ้นในปี 1395 ตั้งแต่สมัยราชวงศ์โชซอน ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์หรือใครที่เป็นแฟนซีรีส์เกาหลีต้องไม่พลาดเลยนะครับ เพราะถ้าคุณมาที่นี่คุณจะได้อิ่มเอม และได้ซึมซับความเป็นเกาหลีฉบับดั้งเดิมเลยทีเดียว ที่สำคัญที่นี่เดินทางมาสะดวกนะครับ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเลยทีเดียว สวยและสะดวกแบบนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว 5. มหาวิทยาลัยสตรี ถือว่าเป็นมหาลัยที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของเหล่าวัยรุ่นที่ชอบการถ่ายรูป เพราะมีมุมสวยๆให้ถ่ายเพียบเลยทีเดียว แถมบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียว 6. วัดแฮยองดงกุง เป็นวัดพุทธที่มีความเก่าแก่และมีชื่อเสียงมาก ตั้งอยู่ในฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองปูซานนะครับ มีความแตกต่างไปจากวัดส่วนใหญ่ในประเทศเกาหลีนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนาที่นิยมมาไหว้ขอพร นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมมากราบไหว้แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คนนิยมมาไม่แพ้กันก็คือสัมผัสบรรยากาศจุดชมวิว 360 องศา เห็นวิวทะเล ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ผู้คนจะมารับชมพระอาทิตย์ขึ้น รับแสงแรกของปีจะมีโอกาสโชคดีตลอดทั้งปีเลยทีเดียว 7. คลองยอนชวาชอน มีลักษณะเป็นคลองเล็กๆ อยู่ในเมืองจินแฮนะครับ ซึ่ง มีรั้วแดงขนาดเล็กที่น่ารัก ซึ่งมีรั้วสีแดงขนาดน่ารักกำลังดีอยู่ทั้งสองฝั่ง ตรงกลางก็จะเป็นสะพาน ซึ่งถ้าใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์ต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ เพราะที่นี่เป็นที่ยอดฮิตของฤดูใบไม้ผลิเพราะจะเต็มไปด้วยความสวยงามของดอกซากุระนั่นเอง ที่เรียงรายอยู่ทั้งสองฝั่งคลอง ใครที่มาเกาหลีฤดูใบไม้ผลิต้องไม่พลาดการถ่ายรูปเก็บเป็นความทรงจำเลยทีเดียว 8 เมืองปูซาน เป็นเมืองที่เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดี เพราะไอดอลเกาหลีหลายคนก็เกิดในเมืองปูซานซึ่งเป็นเมืองชายทะเลที่มีขนาดใหญ่อันดับ 2 ของเกาหลี เป็นสถานที่ที่มีเสน่ห์และน่าค้นหาอย่างหมู่บ้านวัฒนธรรมคามชอน หอคอยปูซาน อารมณ์เสมือนไปพักตากอากาศบ้านเพื่อน แนะนำว่าเป็นเมืองหนึ่งที่ไม่ควรพลาดสักครั้งหนึ่งเลยครับ 9 เกาะนามิ เรียกได้ว่าเป็นดินแดนในฝันของใครหลายๆคน ยิ่งคนเป็นแฟนซีรีส์เกาหลี ยิ่งไม่ควรพลาดมาเยือนที่นี่เลยนะครับ เพราะที่นี่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว และที่สำคัญธรรมชาติที่นี่สวยงามไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ งดงามตระการตาเลยทีเดียว ส่วนฤดูหนาวนั้นจะเต็มไปด้วยหิมะ และนี่ก็คือ 9 สถานที่ยอดฮิตของแดนกิมจินั่นเอง ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ